สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกข้อมูลจาก AI Hora กันหน่อยนะครับ เห็นว่ามีเรื่องน่าสนใจมาก เกี่ยวกับปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ครั้งใหญ่
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าจับตามากเลย เขาบอกว่าช่วงวันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะถึงนี้
ครับ
จะมีสี่ราศีที่ดวงชะตาจะพุ่งขึ้นมาเลย แบบว่าเป็นดวงเศรษฐี
โอ้โห ดวงเศรษฐีเลยเหรอครับ แล้วมันมีเอ่อกลไกทางโหราศาสตร์อะไรรองรับเรื่องนี้บ้างครับ หรือว่าเป็นแค่คำทำนายกว้าง
มีรายละเอียดชัดเจนเลยค่ะ คือหัวใจของเรื่องนี้เนี่ย มันคือการที่ดาวสี่ดวง มีดาวอาทิตย์ อังคาร พุธ แล้วก็ศุกร์
ๆ ครับผม
จะโคจรมารวมตัวกันพอดีที่ราศีมังกร
อ๋อ ดาวมาชุมนุมกัน
ใช่ค่ะ แต่ว่าไฮไลท์จริงๆ เนี่ยอยู่ที่ดาวอังคาร เพราะว่าในวันที่ สิบห้า มกราคม ดาวอังคารจะได้ตำแหน่งที่ทรงพลังที่สุดที่เรียกว่า มหาอุจจะ
มหาอุจจะ หรือที่บางคนออกเสียงว่ามหาอุดใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งความหมายของมันก็คือ สูงส่ง ยิ่งใหญ่ ทรงพลังที่สุด
อือหือ เหมือนมีสปอตไลท์ดวงใหญ่ส่องลงมาเลยนะครับ แล้วแบบนี้พลังงานมหาศาลขนาดนี้มันจะส่งผลกับราศีไหนเป็นอันดับแรกเลยครับ
คำถามดีเลยค่ะ เพราะว่าแต่ละราศีเนี่ยจะได้รับโชคในรูปแบบที่ต่างกันไป สำหรับอันดับหนึ่งที่ข้อมูลระบุไว้ก็คือ ราศีมีนค่ะ
ราศีมีน
ใช่ค่ะ เพราะว่าดาวทั้งสี่ดวงนี้จะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าภพลาภะ
ภพลาภะชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเกี่ยวกับโชคลาภ
ตรงตัวเลยค่ะ คือโชคลาภและความสำเร็จ
แล้วพอมีดาวอังคารซึ่งเป็นดาวแห่งการต่อสู้แข่งขัน มาได้ตำแหน่งมหาอุจจุดในภพนี้ ก็เลยทำให้คำทำนายที่ว่าจะได้ลาภก้อนโตจากการแข่งขัน มันดูสมเหตุสมผลขึ้นมาเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ มันไม่ใช่โชคที่ลอยมาเฉยๆ แต่มาจากความพยายาม การแข่งขัน
อืม น่าสนใจมากครับ แล้วอันดับสองล่ะครับ
อันดับสองคือราศีพฤษภค่ะ ของพฤษภนี่รูปแบบจะต่างออกไปหน่อย คือกลุ่มดาวจะทำมุมที่เรียกว่าตรีโกณกับดวงชะตา
ตรีโกณ อ๋อ อันนี้เป็นมุมที่ดีมาก ๆ เลยนี่ครับ
ดีที่สุดเลยค่ะ เป็นมุมที่ส่งเสริมกัน ราบรื่น ไม่ได้เป็นการผลักดันที่รุนแรง
หรือแล้วว่าสำหรับชาวราศีพฤษภความสำเร็จอาจจะมาง่ายกว่าที่คิดไว้
ประมาณนั้นเลยค่ะ ข้อมูลบอกว่าการเดินทางไกลหรืองานต่างประเทศจะสำเร็จแบบทะลุเป้าไปเลย
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
ส่วนอันดับสามนะคะ ราศีกันย์
ครับ ราศีกัน
อันนี้จะน่าตื่นเต้นไปอีกแบบ เพราะกลุ่มดาวเข้าไปอยู่ในภพปุตตะ
ภพปุตตะ ภพของการรื้อเริ่มใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่
ถูกต้องค่ะ และที่สำคัญคือมีดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกันย์ ร่วมอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย
ๆ โอ้โห แบบนั้นก็เหมือนเป็นการเติมเชื้อเพลิงเข้าไปอีกสิครับ
ใช่เลยค่ะ
ดาวเจ้าเรือนมาเจอกับพลังงานมหาศาลในภพแห่งการสร้างสรรค์พอดี
ไม่แปลกใจเลยที่แหล่งข้อมูลบอกว่าจะเกิดไอเดียเงินล้านขึ้นมา
ฟังแล้วอยากมีไอเดียเงินล้านบ้างเลยครับ <laughs> เป็นช่วงที่ความคิดสร้างสรรค์จะทำงานได้ดีจริง ๆ ค่ะ และสุดท้ายค่ะ อันดับ สี่ ราศีมังกร
ราศีมังกร
ซึ่งข้อมูลเรียกว่าเป็นเจ้าภาพของงานนี้เลย
เจ้าภาพ หมายความว่ายังไงคะ ก็คือดาวทั้ง สี่ ดวงเนี่ย ทับจุดเกิดหรือที่เรียกว่ากุมลัคนาของชาวราศีมังกรโดยตรงเลยค่ะ
โห พลังงานทั้งหมดส่องมาที่ตัวเองเต็มๆแบบนี้ มันมีแต่ข้อดีเสมอไปหรือเปล่าครับ หรืออาจจะแรงไปจนรับไม่ไหว
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แต่ในกรณีนี้เนี่ยข้อมูลระบุเลยว่ามันคือช่วงเวลาที่ทรงพลังที่สุดในรอบปีของชาวราศีมังกร พลังทั้งหมดจะถูกนำมาใช้ได้เต็มที่ทำให้หยิบจับอะไรก็สำเร็จ
อืม
แต่ข้อมูลก็ย้ำนะคะว่าช่วงเวลาทองแบบนี้มีจำกัด
ใช่ครับ ผมก็เห็นอยู่ว่าเขาระบุเวลาสิ้นสุดไว้ชัดเจนมาก คือวันที่ สามสิบ มกราคมตอนบ่ายสองโมง ทำไมถึงต้องเจาะจงขนาดนั้นเลยครับ
เพราะว่าช่วงเวลานั้นเป๊ะๆเลยค่ะ คือตอนที่ดาวพุธจะย้ายออกจากราศีมังกร พอดาวพุธย้ายออกไป การชุมนุมของดาวสี่ดวงก็สิ้นสุดลง พลังงานโดยรวมก็จะเปลี่ยนทันที
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ชัดเจนมาก
ซึ่งทั้งหมดนี้มันทำให้เราเห็นภาพที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะคะ
ครับ
คือการที่เราเห็นระบบข้อมูลสมัยใหม่อย่าง เอ ไอ เนี่ย พยายามถอดรหัส แล้วก็เชื่อมโยงการโคจรของดวงดาว ซึ่งมันเป็นระบบความเชื่อโบราณเข้ากับผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมในชีวิตคนเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องไอเดีย
จริงด้วยครับ
มันก็เลยเกิดเป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดนะคะว่า การที่เรายังคงพยายามมองหารูปแบบและคำทำนายจากดวงดาวในยุคดิจิตอลแบบนี้ มันสะท้อนถึงความต้องการพื้นฐานอะไรบางอย่างของมนุษย์เรากันแน่
นั่นสินะครับ เป็นประเด็นที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ